กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี แท็กแพงสุขุสุขคน สู้มองสู้บอน ป้าดแดดอะไรเหมือนพี่น้องเลย
คักแล้วมื้อนี้
เฮ้ย อ่านอยู่คอมเมนต์นะ เตี้ย โอ้ยอย่าว่าเด้อบ่ได้พักแว่นมานะ
ก็บ่ได้นะใช่จัดมาหาหมอ
เอา
แห้งมันนี่แน่ไปแล้วก็เข้ายาให้นะไม่ทันได้ท่า
ก็ได้ว่าเขามาบ้านซะดอก
มันสิเป็น
เดี๋ยวก็จะเป็น
อีเบลว่าจักน้ำ
อะ
บัตรดีเลย
พี่หมอบก็ตังบิดนั่น
อีลอยปิ้นมา
นี่ เอาบาดกาย
โอ้ย
กินนะ
นี่
เอาลุง
ว่าบาดไก่เขาก็ใส่
ใส่แล้ว
อือใส่
ใส่เตี้ยแกงเห็ดปวกนะไม่ถามว่าโอ้ยเตี้ยเอาเห็ดปวกเข้ามาแล้ววะ
เป็นแต่เฮิงมาแล้วนี่
อันมาลัดเพิ่นไปตึก
นะ
ใส่เสื้อดำอีก
แฮแล้วเพิ่นละได้ทำว่าเท่าหนึ่ง
มันอยากเป็นเพศได้หยานี่
อย่าพี่หมอกมาแล้ว
หยาพี่หมอบอยากเป็นเพศ
เอาเบิ่งนะแม่ลุงทางในนะ
เป็นแต่เฮิงแล้วนี่
อุ้ย
เงิน
เบิ่งเห็น
เงินมาได้เงินนะอยู่นี่
ทอนได้ในในนะ
เออกะอยู่นี่เล่นสิเป็นหยังบ่
บ่บ่แกเบิ่งก่อน
อย่าลืมพิมพ์มา
เบิ่งมันเลือเท่าไรสิคอยก็จะคู่
เออ
สบายดีพี่น้อง
เออ
อย่าลืมโอ้ยเกี่ยผ้าไพ่ชื่อ
เออตอนใดก็สร้างมันดอก
อืม
เป็นวัดกูก็ได้สิ
พิมพ์แห้งละ
เอาหากระเบลอันนึงอะ
ตาย
เงินทอนทางในนะ
อ๋อได้
อ้าวเงินทอนนั่นนี่ฮะ
เสียเท่าไหร่
ถือคิงไข่
ถ่ายกันมา
เบิ่งก่อนในใบนั่นแหละ
คิงนา เอานกเอา อืมอืม สบายดีเด้อ
เบิ่งเตี้ย อุ้ยเนาะนี่ของอีเบลกันนะ
สิบเก้า
สิบเก้าพัน
นี่เรียกเป็นบาทเห็นบ่มันลาย
ใช่บาดไก่นะ
สิบเก้าพันทอนเท่าไรใบหาสิบ
ใช่ เอาบาทอันเออเอา
อืม
อืม
กกอันนี้ใช่ข่อยจังเช่านี่อี
อืม
สามเอ็ด
เบลนะ
มีอยู่บ่อนในนาก็ได้
คอยก็ใส่คือกันมี
อืม
เนี่ยเฮ็ดเนาะแล้วอุ้ย
ใช่ตัวนี้แล้วมันดู
เอาเบิ้งเบิ้งมาเท่าเบิ้งนี่
โทรเบิ่งในอ่าว
ไปหาอยู่ไสนี่นะบ่ฮอมอนะ
โอ้ย
อืมเนาะ
นั่นชู
เออ
แล้วมาเลย
เพิ่น
ไปเบิ้ง
เออแล้วก็มาเลย
รุ่นรุ่นรุ่นหนึ่ง
ว่าสิกลับเมื่อทางนาบ่อผัดทางนะอุ้ยจนค่อยลงย่างนาบ่อนะ
เพราะว่า
อามินจะได้ชวนเขา
อืม
เขาเลยใช้
ไป
ทางอัน
ขอโอ้
ยาให้
นี้
ยขอมา
คันทั้งพี่
ทาง
แต่บ้าน
นะชีบ่ยากทั้งพ้นโอ้ยทาง
บ่นี่ เขาใช้ยาให้บ่
ทางทางเข้าบ้านเนี่ย
คือเจ้าอย่าไปคันว่าสิไปหน้าจะ
เออ
หมอเตี้ย
ทาง
คอยอย่าไป
อาการ
เข้าบ้าน
หน้าบ่อ
เป็นยัง
เขา
ไปหน้านั่นน่ะไปบ่ได้
ไงเฮ้ย
บ่ท่านได้
ไปแล้ว
ภาคครัวไปฮะ
ใช้ เขายาให้นะบ่ท่านได้ใช้
อืมเตี้ย
หากครัว
แม่นทำในแรกห้อยไต่
ทาง
นั่งลงนั่งลง
ตก
ในครัวนะ
ดึงพ้อยอีก
อืม
ครัวน้อย
เอ๊ะมองห้อง
แม่นบ่ในห้องน้อยๆนะ
บนหน้าประตูนั่น
ทางขึ้นนะบ่นะ
อืม
น่าน อันนี้นบนหน้ายายตูบนั่นหน้า
ผ้าหวยไปแล้วล่ะวะ
เดี๋ยวเป็นบ่อยเหรอ
เออผักหัว
ภาคหวยขึ้นบ้านเขาเจ้า
อืมบอกมี
เออนะแคมเพื่อนเขาไปอ่านนะปุ้ย
อืม
อืม
ทางนะโทมตีนรถ
อามิน
คือว่าทางมันก็ดีอยู่เนาะตะกี้
อามินเจ้าน่ะชวนคอยไปเอาพักเวน
มัน
รถไทย
คนละโอ้ยหยำยากบ่ไปเพราะมันหรอกวะ
เขา รถไทยเขาเที่ยวแล้วมันเปื้อน
มาสิ
อ่าไหมมุมนั่นนะ
แว่นมันตาย
เบิ่งแน่อันนี้เป็นวัดนี่
<laughs>
น้องจ๊ะ พอดูน้อง
เป็นวัด
น้องจ๊ะ
ยังคือเป็นเขานั่นนั่น
แล้วเขาเอายาให้ เอายาให้นะชิช่างนะ
โอ้ยเป็นวัด
อืมยาดีทาตุ่มทาบาด
นั่งไปยังบ่ทันได้ไปมาแต่นั่น
อืม อ้าว
เห็นบ่
โอ้
โอ้ย
แหบคอ
เป็นหวานบ่หวาน
บ่เตี้ยสิมาสำรวจเฮือนบ่
ได้ยินข่าวว่าโจรขึ้นเฮือนบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไป
ถึงว่าแล้วยังดอนนะโทษลงไปบอกโทษ
ได้ยินข่าวว่าโจรขึ้นเฮือน
โจรขึ้นเฮือนแล้ว
ไปบอกว่าโจรเพื่อนชื่อเด้อชื่อเด้อเดี๋ยวนี้ยังกับไปได้ยังว่าซั่น
กูว่าขนาดนั้น
เอา
แล้วว่ะ
แหละ หากระสอบน่ะเก็บนุ่นไว้
จะสอบไปซื้อเขามา
มันยามแรกแล้วก็ ชื่อญาติเท่านั้นแล้วหมอนน่ะ
ไปสวนลุงไปเบิ่งดู ตะกี้ว่าสิขึ้นเบิ่งให้ว่าบ่ขึ้นได้ว่าบ่มีผู้เจ้าว่ะ
ไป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 สำรวจเบิ่งดู อ่ะบ่มีผู้เจ้าเขาบ่กล้าขึ้นว่าโจรจะงัดหยังไปแน่วะ
ไปมันพาไปเบิ่งไป
อืม
มันสิมีหยัง
โจรขึ้นบ้านมอติอะ
อันชูกะหูจักผักตู่บ่อันนั้นกะบ่
มีแต่
เอาไม้เอาหยังมาตีค่ะ
พ่อได้ยา มันขึ้นทั้งพี่ได้มันขึ้นทั้งพี่ได้มันมันได้ของมันดีขึ้นได้
โจรน่ะได้ โอ้
บ่เห็นมันกับบักวันอยู่ตะกี้กันนะ สบายดีพี่น้อง
มาสวมหลวดเฮือนบ่เดี๋ยวนี้นะ อ๋อพาน้องจ๊ะมาโรงเรียนเออมาหาหมอแล้วก็เลยมาชมหลวดเบิ่งเฮือน อืม
ใช้ลุงมอนนะ
เนี่ยคือมี
มัน มันขึ้นมาเถิด
ปาดโธ่
มัน มันมาเด้อ
ไปเบิ่งก่อน
มาเบิ่ง มาเบิ่งนะพี่น้อง
อื ม
โธ่ มันทำลายเนาะ
โจรขึ้นเฮือน
โจร
ไอ้เคยปลอมพี่น้องเอ้ย
โจรสลัด
พัดลมกระจึงดึง
จะพูดเลย
เบิ่งเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้อีกเด้อ
ตาย
อืม
เอ้ย จะว่าบังโน่ว่าไงหมกผ้าโอ้
ยายบอก
ไงหมกบวม
คอยกับท่านขึ้นได้
ไปเบิ่งใกล้ๆด้วยนะ
คอยกับท่านขึ้นมาได้ไปติดแต่บักโน่เว้า
นี่แต่มึงว่าว่าไงหมกบวม
ยายบัก
ปาดพี่น้องเอ้ย
โน่มันไปใช่ไหม
จักมันไปใช่
ไงบักบวบอะไรบ่
ที่นอนจนบ่ได้ยัง
อะไรยังที่นอนกับบักอันนั้นอยู่ก็ยังกัด
ปาดเถอะ
ที่นอน มุนอุยปุย
มุนโอ้ยปุ้ย
โอ้ย
อืม ยังได้อยู่หรอวะอารมณ์ยังใส่ได้อยู่เลย
ป้าเถอะเนาะ
ปวดโธ่พี่น้องเอ้ย โจรยังจะมาเฮ็ดแนวนี้อันนี้
แม่นี่คันดอกไม้นี่ก็ใหญ่ได้นี่
เออไพ่อารมณ์บ่อยป่ะ
หืม
ไพ่อารมณ์
เอาลงก็เอาขึ้นได้แล้วก็เสียบเบิ่ง มันใส่ได้บ่
ตู้มันเปิดได้บ่ มาสิมาดี
บ่ หมาน้องโตโน่บ่นี่นะ
ฮะ
หมาน้องโตโน่กับหมาปัญญาดอนบ่ขึ้นมาเนี่ย
หา มามาลูกสิเมืองมาเจ้า
บ่ได้แล้วป่ะ
เอาขึ้นแหน่เบเกอร์มัน
นี่ไร
ตัวลุ่มก็เอาขึ้น
พอตะลุกมันอันอันนั้น
ได้บ่
ได
มาบ่ทิมเฮ้ยแต่เก้ามันได้อีได
ห้าโต๊ะเฮ้ย
มันเสียบมันมันมาได้มันตั้งมันมาท่อง
เออ
ดีนะมันมาเห็น
อัน ตัวท่องตัวหน้ากระแจ้งยัง พี่ก็มุนขนาดอยู่พี่ก็ยังมุนจะใช้ จะใช้ตะมอน
ดอกไม้ห้านพระบ่ได้ยัง
อืม
ไม่ได้แบบ นี้
หมอนจนบ่ได้ยั้งจักหน่วยเลย
ทีนี้มันม้อนไหมตัวนี้มัน
อืม
โอ้เนาะ
จะว่าในเฮือนจุเฮาน่ะก็ บ่ได้ยั้งป้าเอ้ยคันลืมเอาขึ้นไว้เทิงนะ อันนี้มันขึ้นมากัดอยู่เฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เฮ้ย
เฮ็ดจังไดดีกับโจรสลัดเนี่ย
ตัวนี้ยังมันอยู่มันกัดของแนวเขาพับขึ้นเนาะ
อืม
พับขึ้นแล้วมันกินกัดที่
เออเขาเอาย่องมะพร้าวเฮ็ดเนาะ
อืมพอมันจังนักเนาะ
ที่นอน อืมจะว่ามันจังหนัก
อย่างแรกเราคอยว่าสิโจมเมื่อไหร่จะเฮือนข่อยก็ได้มันโจมบ่ได้
อืม มันหนักแท้เนาะ
มันโจมเมื่อไหร่จะเพิ่นก็สิยังยังพอได้นอนอยู่ได้
เออยังพอได้นอนอยู่เนาะมันนุ่มแท้ ย่องมะพร้าวพี่น้องเอ้ยที่นอน กัดคักอะไรอะโล
กัดคักอันนี้รอนี่เนาะ
โอ้งิ้วเงื้อพี่น้องเอ้ยมึงดูเนี่ย ที่นอนหมอนมุ้ง
นอนมากัด้
ปุ ยเนาะ
นี่มันโดดขึ้นแล้วนี่
โดด
หักอัดอัดไว้อยู่บ่อันนั้นนะ
อัดไว้อยู่
ฮะนี่มันโดดขึ้นเนี่ยนี่
เออเห็นแต่ห้อยขึ้น มึงดูนี่พี่น้องเอ้ย โดดขึ้นรถเนาะ เออพี่
ขึ้นง่อยมันกระโดดขึ้น
มันมีแต่ขี้ตุ่มนี่นี่
อันนี้อันนี้ยัง
เออนี่
มีแต่ขี้ตก
นี่แท้มีแนวอัดไว้อยู่เนาะ อัดอยู่ก็ได้บ่ได้อยู่ลงมาเด้อลอยลงมาเด้อลูกมันฮ้อนนะ ลงมาลงมา
บ่ได้อยู่อัดไว้ก็คือเก่าหั่นแหล้วเนาะ
อ่ะ จักโตได้เนาะขึ้นมาเฮ็ดเวียกนี่
มาหาโตหั่น
ห้าผู้ ปาดเถอะ
โยนสลัด
อันยังบักชุลี่บักเสือน้อยบักนาค
มึงนี่ น้อง
บักเอ็มร้อยบ่ โอ้มาสั่งคดีได้ซุมนี่
โอ้มึงอันนี้ยังอยู่ ไป
มาสั่งคดีได้เนี่ยอยู่นู่นห้อยเพิ่นขึ้นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าอัดไว้ก็จะบ่อยู่นี่ อืม อืมเอาอันนี้อัดไว้ก็ยังบ่อยู่ได้นี่ มาขึ้นทางนี้เลย โอ้อีนายเตี้ยคือเงินหลายแท้ขลวกขลวกอยู่นี่ หึ สบายดีปะลุงแล้วนี่นะ ฮะ อะไร พี่สบายดีปะลุงก่อนนี่ สบายดีปะลุง <laughs> จิงไงหลังเลยไปลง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 ก่อนลงก่อน ลงก่อนลงก่อนลงก่อนระวังล้ม อุ้ยผมดูผมกระโดดไปโลดผม โอ้เก่งขนาด
ไม่ก็จะได้เป็นโทษอีกแล้ว เอาไปไว้ไหนลูก
อืม
ร้านนักกระไรมากแท้เด้อแหนไปแหนมา
เขาจะเอาเมื่อนะเอาเมื่อ
เออเมื่อบ่ได้มันยังทางมันยังบ่ดี ข่อยว่าได้ได้ว่าอยากเอาเขาออก
อันใดปะ
แยงอีกนั่น
แต่ว่า
แต่ว่ามุนอุ้ยปุ้ยให้อีก
ไม่ใช่อยากเอาเขาออกก็ยังว่าบ่กล้าออกมัน
นั่นก็คือเหล้า
ล้านนะ
ว้าว
เอาเขาไว้เอาเขาไว้ในเฮือนบ่ได้บ่หรือยันหนูบ่
ขอย่านมาพวกนี้นี่
เอาไว้ในเฮือนบ่ยันหนู
อันใดก็ได้เนาะ
เอาสาดข่อยน่ะ
เออ
ออกจากตู้น่ะ
กัด
กัดจนมุนโอ้ยเนาะ
ชัด
ขอในที่เฮ้ยเงินนะ
ย่านมันไปทำลายอีกเนาะ
อิหยังนะหมูนี่
ขอในเงินนะ
อืม
ยังแล้วเพิ่นขึ้นไปจับอันมอนในเฮือนน่ะเด้
มาไหม
อืม
ขอในเงินนะมะ
นิ้วถึก โอ้เสียดำงามแท้เนาะ
เสียดังมันงามจะแม่นแมงอิหยังนะหมูนี่
คนละขี้ไล่เด้
นิ้วแล้วถึก
อืม
เจ๊เจ๊
คนขี้ไล่เด้
เจ๊
แค่ใช่
โอ้ยเอากระเป๋าลงก่อน
แข้งกับเปื่อย
เสือบูบูเท่าซีผากให้
โอ้ได้เสียบูบูพู
โอ้โห
ยังบ่ทันมือแต่ว่า
เพิ่นโทรมาอยู่ว่าสีนะเคยปลอมเออเคยไทยบ้านนะ
บ่หมอน
โอ้มาเยอะ
เอฟ ซี ถามหาอยู่ได
อีแดงยังทันมือบ่
ผากกบมาผากกบให้เพิ่นแหน่หน่อยนึง
เราเราลงแล้วบ่ไอ้แดง
ประเภทปวกวางหันนั่นแหละ
อืม
เราลงแล้วบ่วะไอ้แดง
ยังมืออื่นวะ
ยัง เออ
เออ
ขาบาด
จ้ามินชื่อ
จัดมิน
จ้ามินไปสิอีจ้า
ว่าดูจัดมิน
ห้องได้จ้ะจ้า
อ้าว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 
อ้าว
ขาน่ะ
หืม
อ้าวเต้นได้อันนี้
โชว์สเต็ป เซ็ต
อ้าวอ้าวระวังดอนลงหดตาราง
อ้าว
ยอมมันบ่ย่านในเถียง
เมื่อยไปต้องอีเบลแล้วนะ
เออ
โดดไปแล้วบ่
มันขึ้นพนักอันเท่ากั้นว่าเลยขึ้นไปจนจากชุด
เออ
อืม
เนาะ
แล้วมึงสิโดดเจาะเสียเอ้ย
นี่น่ะมึง
มันสิดี
<laughs>
ได้คายจ้าบืดเลยล่ะ
จำได้เนาะมันก็ดอนมันก็ยัง
เออ
ขามันบืดเลยล่ะ
มัน
มือนั่นแหละไปสุดเลย
หึงอะเนาะ
เอาเลยเด้อนี่เด้อ
จนในห้าวมันได้สิขาดลงมา
เอาเลยได้อนี่
โอ้ยเนาะ
เจ้าบ่มีกระสอบป่ะเนี่ย
เอาใช้กระสอบไว้
ว่ากระสอบอันนะสิใส่อัน
ก็ชอบใช่อันทำโอ้ใช่
ใช้ท่านก็เอาสิใส่มอนนะ
ข้านใช่ยังหมู่นั่นเลย
สิใส่มอนใส่นี่
เนี่ยโจร
อยากได้จักอัน
นี่โจรนะบ้านดีดู
เขาก็
นะ
เฮ้ยโจรก็บอก
โอ้โจรนี่
เออ
ช่องโจรนี่
เด้เนี่ยสองตัวนี่แหละที่เด็ดพี่น้องเอ้ยเนี่ย
อันนี้ก็ใช่ยุ่ง เอาไปถอดแน่
ซูรี่เพิ่นนี่
ไปเบิ่งแถวเฮือนลูกไผ่น่ะ
อันว่าอยากได้
แล้วก็บักนาคเสือน้อยมันจะขึ้นของเขาอยู่บอกเสือน้อยนะ
ลูกไผ่ยังดอนน่ะ
เดี๋ยวหน่อยก็ขึ้นเบิดก็ยังมาหา
ชอบอาหาร
เบิด
ทิม
อย่างระเบิดเอา
แม่น
นั่นเด้น่ะโจร
ชอบอันนั้นนะ
นี่ก็แม่นอีก
เอาไปเที่ยวหยาเที่ยวหยัง
ร้อยห้าสิบมีเบิด
ของลูกชิมเมืองอีก
อ่ะ
หนึ่งอีกโจร
หาโตพอ
หาโตยังว่า
โจรหาร้อย
โอ้เธอ
โจรห้าร้อยขึ้นบ้านน้องจัด
อืม บุกกัดที่นอน
อืมจับที่นอนไม่ยังเลย
ไม่ยั้งเลย โอ้ยเนาะขาดมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยที่นอน
โจรหาร้อย
ได้เก่าเสียหมาแล้วนี่
หมอนมุ้ง
จัดเลย
เขามาบ้านยังจบลงมาให้จันเล่นอยู่ในเตียงนี่มันขาดได้เนาะ
อืม
โอ้ย
เอาพืชมันนะยัง
ได้ในเบิ่งมันอัน
เออ
มันมัน
ปีนลง
พืชเทิงมันนั่น
โจมได้ได้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันพับเข้าไปในนี่แล้วมันกัดใช่ตัวพับมันแหละ
ปีนลง
อืมคัดกัดทั้งพื้น
ก็ได้ย่านมันเห็ดอีกนั่นชูชีเห็ดในใดเมีย
อืม
กะยามันแล้วเห็ดก็เอาลงมาตาราง
ถิ่มแล้วนะ
เอาลง
มันกัดก็ให้มันกัดได้เห็ดอะไรเนาะ
โชว์ถิ่มแล้ว
อืม
มันกัดแล้วมันจะเอาได้ได้
ตัวหัน
โชว์ถิ่มแล้ว
เออ
มันชั่วถิ่มนะเด้
อืม
พังเนี่ย
เก็บใส่กระสอบไปขายนี่โอ้
บ่จะขายก็เอาไว้ยัดเลย
ถ้ามันเก่าแหละ
เก้าแห้งแต่บ่
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เนี่ยก็เหาะเสืองาม เออขี่ละลายซะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขุสุขุนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดีสบายดี
นี่
เด้โจรสลัดกันอะไรพี่น้องนี่แน่ได้นี่ โจรสลัดงัดบ้านไอ้เคยปลอมพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เนาะบ่ได้เอาธงมาสิเอา
โอ้ยเนาะ
ไอ้กระตู้
เดี๋ยวยกขาบ๊ายบายเด้อ
หมุนเบิด ที่นอนมอนมุงก็ได้
ฮะ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายด
โอ้ยเจ้าเขามาทางนี้ทยางอาจารย์โอ้ย
ี
อะไร
เดี๋ยวผ่าสมอ